สวัสดีครับพี่น้องชาว mgp นะครับ เอ่อวันนี้นะครับจะมา บอกวิธีการเสียค่าฌาปนกิจนะครับ ชาเสียค่าฌาปนกิจนะครับ จะทำให้ดูครับ เพราะว่า เราเริ่มเสียกันแล้วนะครับ เดือนนี้ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จำรหัส รหัสรหัสฌาปนกิจให้เราให้ดีนะครับ ซึ่งผมได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ ถ้ามันอยู่หน้าหน้านี้ให้เราไปนี้ก่อนครับไป สามขีดนะครับแล้วกด หน้าแรกนะครับ กดที่หน้าแรกนะครับ ดู mCash ดู mCoin ดู mCash ดูค่าแก๊ส ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดคำว่าจ่าย เราต้องให้มันเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องไม่เป็น ไม่เป็นไม่เป็นภาพนี้นะครับ ให้มันเป็นภาพมันมีจุดสามจุดเห็นไหมครับ ให้เราแตะก็ได้ครับ ถ้าเราไม่รอรอบมันนะครับ เรามือแตะต้องเป็นภาพนี้ครับ ถ้าเป็นภาพนี้ขึ้นมาแล้วให้เรากดจ่ายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพอื่น ไม่ได้นะครับ มันจะไปที่หน้าอื่น ก็ดูนะครับ ผมจะกดให้ดู ถ้ามันเป็นภาพอื่นมันไม่ได้ครับ เพราะว่า มันคนละหน้ากันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยเนาะ จะได้รู้เห็นไหมครับ อันนี้มันจะมันก็จะมาหน้านี้ แต่เราเราเราไม่ไม่ทำหน้านี้นะครับ เดี๋ยวกลับย้อนกลับแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่าเราจะแตะตรงนี้เลยครับ มันมีจุด ถ้าถ้าเรามองตาเปล่าไม่ค่อยเห็นนะครับ นอกจากมันเป็นสีแดง มันจะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาครับ แต่ถ้าเราไม่อยากรอเรากดอะไรก็ได้ครับ กดให้มันขึ้นตรงนี้เลยครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ แล้วให้เรากดคำว่าจ่ายได้เลยครับ กดคำว่าจ่ายเลยครับ พอมันขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วกดคำว่าจ่าย มันก็จะมีแบบฟอร์ม นะครับ จ่ายค่าฌาปนกิจขึ้นมานะครับ คราวนี้ ให้เรานี่เลยครับ ใส่ชื่อนะครับ ชื่อไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับ ผมจะใส่เลยเนาะ ให้ถูกนะครับ นามสกุลครับ เอามันอย่างนี้ไม่ต้องตัดต่อแล้วครับ เอาสดๆอย่างนี้แหละครับ พี่น้องจะได้ดูแบบละเอียดเนาะ นี่ครับรหัส รหัสรหัสสมาชิกฌาปนกิจเรานะครับ ซึ่งผมบันทึกไว้ในใน ในบอร์ดนี้แล้วครับ นี่ครับคือตัวนี้ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ กระเป๋าเออก็ลืมบันทึกมาเนาะเดี๋ยวไปเอากระเป๋ากระเป๋าที่ ที่เราเอ่อกระเป๋า ที่เราโอนค่าฌาปนกิจครับ กระเป๋าที่เราจะโอนนะครับ เราก็ไป เดี๋ยวผมมีอยู่ในในไลน์หรือไปเอาใน Trust Wallet ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ Trust Wallet นะครับ เพื่อไปเอาหมายเลขกระเป๋าก่อนครับ ไปเอาหมายเลขกระเป๋าก่อนครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะ จะได้ดูกันแบบละเอียดเลยครับ จะได้ดูกันแบบละเอียดเลยครับ บางคนยังไม่รู้ว่าเอาหมายเลขกระเป๋าตรงไหนเนาะ กดตัวนี้ครับ mCash ตัวใหม่เนาะ ก็อันไหนก็ได้นะครับ กดขึ้นมามันก็จะหมายเลขเดียวกันเนาะ กดตัวนี้ครับ เพื่อเอาหมายเลขกระเป๋านะครับ Copy ครับ มันก็จะไปอยู่ในแดชบอร์ด หรือเราไปวางก็ได้นะครับ เอากลับไปที่หน้า นี่ครับ วางหมายเลขกระเป๋านะครับ เลขกระเป๋าที่โอนค่าฌาปนกิจนะครับ ก็ไปเลยครับ เบอร์โทรศัพท์เรานะครับ ใส่ไปเลยครับ บางคนบอกไม่ให้เห็นเบอร์โทรศัพท์ กลัว call center ไม่ต้องไปกลัวมันเลยครับ เพราะข้อมูลเราอยู่กับมันหมดแล้ว หกศูนย์แปดสาม ไม่ต้องไปกลัวครับ call center เพราะข้อมูลเราอยู่กับมันหมดแล้ว โทรหาผมเมื่อไรผมมันมันวางมันต้องวางสายหนีก่อนทุกทีครับ เพราะผมไม่กลัวมัน ส่วนมากคนทำงานออนไลน์จะไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวพวกนี้ นี่ครับ ใส่แค่นี้ครับ ใส่แค่นี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวดูก่อนครับ ผมก็ลืมไปว่า อ๋อ ระบุระบุว่าเอ่อเดี๋ยวอ่านแป๊บนึงครับ เราก็ไปโอนนี่ครับ เดือนนี้จ่ายทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสาม mCash นะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม mCash กระเป๋าที่รับค่าชำระฌาปนกิจก็คือกระเป๋านี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือกระเป๋าของบริษัทนะครับ ที่จะรับค่าฌาปนกิจที่เราจ่ายไปก็คือให้คัดลอกหมายเลขกระเป๋านี้ครับ ไปไปจ่ายนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าต้องมีแนบเอ่อไม่มีนะครับ ไม่มีให้แนบ ให้แนบแบบไม่มีให้แนบสลิปนะครับถ้าไม่มีให้แนบสลิปผมก็จะคัดลอกตรงนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไปไปจ่ายนะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับผมจะคัดลอกตรงนี้ไปนะครับ กดแช่นะครับ แล้วกดคัดลอกเลยครับ เพราะมันคุมให้ให้เรียบร้อยแล้วครับ กดคัดลอกไปเลยครับ กระเป๋านี้นะครับที่เราจะจ่ายเข้าสู่กระเป๋านี้ครับ ดูให้ดีก่อนครับว่ามีมีตรงแนบไฟล์อะไรไหมไม่มีนะครับอ้าวเราจะไปที่ Trust Wallet ครับ หลังจากกดคัดลอกเรียบร้อยแล้ว กลับไปยัง Trust Wallet ครับ กลับไปยัง Trust Wallet นะครับ ไปที่ mCash พอดีเลยครับ มาที่ mCash พอดีเลยตัวนี้ครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้ครับเพื่อเพื่อเป็นการทบทวนด้วยครับ ใครที่ไม่ค่อยได้โอนก็ ดูคลิปนี้ครับก็กดตัวนี้เลยครับ กดตัวนี้เลย แล้วก็ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับอ้าวผม แล้วก็กดตัวนี้ครับก็ กดกดเลย กดเลยครับกดเลย ดูค่าแก๊สดูค่าเอ่อ อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรามีค่าแก๊สไหม mCash มีพอเอาทำไมนานเอามาแล้วครับ ดูรายละเอียดนะครับ กดไปกระเป๋านี้ มีค่าแก๊สนะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับวันนี้ก็คือจำนวนนะครับ กด confirm เลยครับ ใส่รหัส Trust Wallet นะครับ อ้าวเรียบร้อยครับ กดกากบาททิ้ง เดี๋ยวเราไปดู mCash ครับ ตัดไปหรือยัง มีอยู่ห้า ห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเราจะคลิก ตัดไปเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ แต่ว่าเออ มันไม่ได้มีแนบแนบสลิปหรือว่าแนบ ที่เราทำรายการอะไรไม่มีนะครับ ไม่มีให้แนบนะครับ มีแค่ โอนไปแล้วก็ กดส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบเองก็คงจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะมันไม่มีที่แนบนะครับ ดูรายละเอียดให้ดีนะครับ เอา จ่ายตั้งแต่หนึ่งตุลาผมจ่ายก่อนหนึ่งก็คงไม่เป็นไรมั่งเนาะ เพื่อเป็นการทำคลิปให้พี่น้องเราได้ดูนะครับ เอาผมจ่ายก่อนเลย ไม่ต้องหนึ่งเลยครับวันนี้ยี่สิบเก้า จ่ายก่อนเพื่อนเลยครับเพื่อทำคลิปให้พี่น้องได้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะกดส่งแล้วนะครับ กดส่งเลยครับ <coughs> เรียบร้อยครับทีแรกก็ว่าจะกรอกรายละเอียดให้ดูเฉยๆนะครับตอนนี้ก็ทำให้ดูจน ครบ ทุกขั้นตอนไปเลยครับ ไม่รู้ว่า เออ จะถูกต้องไหมนะครับคิดว่าถูกต้องนะครับมันไม่มี ไม่มีที่แนบแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการเรียนรู้ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสครับเรื่องเหล่านี้เนาะเพราะว่า เออ นิดหน่อยไม่เป็นไรถึงยังไงก็ได้มาฟรีอยู่เลยอยู่แล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับ ใครยังไม่เคยทำก็ลองทำเลยนะครับ มันไม่ไม่มีอะไรยากหรอกครับ ง่ายหมดแล้วครับ ทำตามคลิป ที่ผม ลงมาให้นะครับ ก็คิดว่าละเอียด พอแล้วนะครับเนาะ แต่อ่านให้ดีนะครับ อ่านให้เรียบร้อยอ่านให้ดี แล้วก็จ่ายไปนะครับ แล้วอย่าลืมกดส่งนะครับเขามันก็จะไปขึ้นที่นู้น เออ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คง เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ